สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะ นี่ต้นมะม่วงนะครับเดี๋ยวจะไปเดินดูต้นมะม่วงกันสักหน่อยนะครับแล้วก็จะมีมะม่วงที่สุกแล้วแล้วก็ มีกระรอกนะฮะที่เขาไปกินมะม่วงแล้วก็หล่นทุกวันครับมะม่วงผมร่วงทุกวันเลยเดี๋ยวไปดูว่า มันเป็นยังไงนะฮะเราจะได้มีโอกาสได้กินหรือเปล่าเชิญตามมาเลยครับ พี่น้องดูครับนี่คือเจ้าของเขามากินหมดแล้วนะฮะกระรอกนะฮะ แล้วก็ไอ้ที่ บางลูกที่ร่วงลงมานะฮะ เนี่ย มีเจ้าแมลงวัน ประเภทหนึ่งเรียกว่าแมลงวันทอง เขามาเจาะ แล้วก็ มาไข่มาใส่อะไรทำให้มะม่วงของเรา แทนที่ว่าเราจะได้กินอย่างอย่างอร่อยอร่อยอย่างสมบูรณ์ได้กินทั้งลูก ไม่ได้กินฮะแมลงวันทองมาปล่อยเชื้อใส่มะม่วงหมดนะเดี๋ยวผมจะไปทำกับดัก เพื่อไม่ให้แมลงวันทองมาทำลายมะม่วงมาทำลายพืชผลทาง เกษตรที่ผมทำไว้สุดรักต้นนี้ฮะ นะเราก็จะได้กินอย่างเต็มที่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันวิธีการทำแล้วก็จะไปพิสูจน์กันนะครับว่า จะได้ประมาณไหนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามกันไปเลยครับอันนี้คงใช้ไม่ได้แล้วฮะครับ ครับก็การทำที่ดักแมลงวันทองนะครับก็จะทำแบบง่ายๆเลยฮะ ทำยังไงก็ได้ให้แมลงมันเข้าไปทางนี้แล้วออกยากนะฮะออกยากโดยธรรมชาติของแมลงนะฮะ ถ้าเขาเข้าไปแล้วเขาจะไม่ออกทางเดิมหาทางออกลำบากมากนะฮะวัสดุอุปกรณ์นะฮะที่ใช้นะครับ ขวดน้ำขวดใหญ่นะครับ ขวดใหญ่ ขวดน้ำขวดเล็ก นะครับขวดน้ำขวดเล็ก สำลีครับพี่น้องครับสำลีนะครับ คัตเตอร์ แล้วก็เชือกฟางนะครับแล้วก็เชือกฟาง เอ่อขั้นตอนแรกนะฮะก็ เจาะรูตรงนี้ก่อนเราก็กะจะให้แมลงวันทองเข้าประมาณนี้นะฮะ ก็กะประมาณเลยฮะไม่ต้องละเอียดมากนะฮะเพราะว่ายังไงยังไงเขาเข้ามาอยู่แล้ว เราก็ต้องป้องกันนะครับ เจาะให้สามารถเอาฝาขวดนี้เข้าได้ นะครับก็ เจาะเป็นกากบาทเลยครับ เนี่ยให้เข้ารูปรูปแบบแบบนี้นะฮะ ก็จะตัดก้นเพื่อที่จะให้เขาเข้านะครับ ประมาณนี้นะฮะเขาก็จะบินเข้ามาฝั่งนี้ เข้าไปอยู่ข้างใน เสร็จยังยังครับ นี่ครับอุปกรณ์ที่สำคัญตัวหนึ่งคือ อุปกรณ์สำหรับล่อ แมงวันแมลงวันทองนะครับเป็นน้ำน้ำเชื้อนะครับ เราก็เอา สำลีนะฮะสำลีเอาไว้ชุบน้ำนะครับชุบน้ำเชื้อ เชือกครับเอาไว้มัดมัดอะไรนะครับฝานี้แกะออกครับพี่น้องครับ คัตเตอร์เจาะรูครับปลายฝาเลย ครับ เจาะพอให้เชือกเข้าได้นะครับ ครับ แล้วก็ เอาสำลีนะฮะมัดเลย นะครับ นะฮะมัดเสร็จแล้วครับทำไงนี่ ครับเดี๋ยวชุบน้ำยาเลยนะครับ อันนี้ชุบน้ำยาเลยครับ
เออช่วยแม่เลยนะ
ชุบเสร็จครับใส่เข้าไปเลย นี่ ทำคมไว้สักหน่อยครับเวลานี้มันจะได้ไม่หลุดนะครับ ปิดฝาครับ แล้วเราก็เอาไปห้อยนะครับแล้วเราไปห้อยแมลงวันมันก็จะมาตามกลิ่นนะครับเดี๋ยวเราไปห้อยกันครับตามมาเลยครับ ครับ ก็จะมาห้อยแถวใต้ทรงพุ่มของเขาเลยนะครับเพื่อให้เกิดความสะดวกนี่มาเลย นะครับ ก็ทิ้งทิ้งไว้เลยนะครับ ทิ้งไว้เลยเพราะว่า เนี่ยเดี๋ยวแมลงวันทองก็จะบินเข้าทางนี้นะฮะทิ้งไว้แบบนี้ เราจะรอดูประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงว่าจะมีผลเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปก็เริ่มมีมาแล้วนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูดูรอบดึกอีกนะครับ โอ้โห เพราะ ฝนตกนะครับ ท่านครับ ท่านผู้ชมฮะ ฝนตก นี่ดูฮะ ไม่นาน นี่ก็ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับได้ เขาก็ยังมาอยู่มาดมๆนะครับเพราะว่า มีกลิ่นหอมมากนะครับ นี่ก็เป็นผลสำเร็จนะครับที่ ช่วยระบายไม่ให้ไม่ให้แมลงวันทองเนี่ยไปเจาะผลไม้ของเรานะครับ ก็ลองทำดูนะครับลองทำดูเขาก็จะได้ไม่ ไม่สร้างความเสียหายกับผลไม้เรานะฮะ แต่เขาก็หากินตามธรรมชาติเขานั่นแหละฮะ ครับแล้วก็ไปดู ก็มีมะม่วงที่ยังร่วงหล่นนะครับซึ่ง มีเยอะแยะมากมายเพราะว่าธรรมชาติเขาก็ สุกนะครับธรรมชาติเขาก็สุก เยอะนะครับเยอะ โอเคขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะครับ